สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของกลไกราคาค่ะ กลไกราคาก็คือเรื่องของอุปสงค์อุปทานนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะอยากให้เน้นกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าออกข้อสอบบ่อยมากทั้ง โอเน็ต และก็วิชาสามัญนะคะ ค่ะ กลไกราคานะคะ หรือที่เรียกที่มีอีกชื่อหนึ่งว่ากลไกตลาด กลไกราคานะคะก็คืออุปสงค์บวกกับอุปทาน หรือที่เราเรียกว่ามือที่มองไม่เห็นนั่นเองค่ะค่ะ ทฤษฎีกลไกราคานะคะ คนที่สร้างทฤษฎีนี้ขึ้นมาก็คืออดัม สมิธ บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์โลกนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาพูดถึงอุปสงค์กันก่อน อุปสงค์นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า demand คือปริมาณความต้องการซื้อ โดยมีความพอใจและกำลังซื้อค่ะ ค่ะ การที่มีความพอใจและกำลังซื้อเนี่ย เราจะเรียกกันว่า effective demand นะคะ ค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ เช่นนายกเนี่ย อยากได้ อยากได้อะไรดีนะ สมมุตินายกอยากได้โทรศัพท์ นายกอยากได้โทรศัพท์ใช่ไหม แล้วเขาโทรศัพท์ราคาหนึ่ง ห้าพันบาท แล้วแต่เขาอ่ะมีเงินเป็น มีเงินหนึ่งหมื่นบาท ถามว่าการที่นายกอ่ะซื้อโทรศัพท์ ห้าพัน บาทอ่ะเป็น effective demand ไหม มีค่ะ เพราะนายกอ่ะอยากได้ทั้งโทรศัพท์ แล้วก็มีกำลังที่จะซื้อโทรศัพท์ค่ะ แต่ถ้านายกเนี่ย สมมุตินายกอยากได้โทรศัพท์ ห้าพัน บาทใช่ไหม อ่ะ อีกเคสหนึ่งนะคะ นายกอยากได้โทรศัพท์ ห้าพัน บาท แต่นายกอ่ะตอนนั้นไม่มีเงินสดมากเพียงพอ ก็เลยว่าขอซื้อเป็นระบบเงินผ่อน อันนี้เรียกว่า effective demand ไหม อันนี้ก็เป็น effective demand นะคะ เงินผ่อนก็ถือเป็นกำลังซื้อเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎอุปสงค์ ตรงนี้อยากให้ดอกจันห้าร้อยดอกเลยนะคะ ดอกจัน แบบ ตรงเนี้ยเน้นเน้นมากๆเลยนะคะ กฎของอุปสงค์อ่ะมีอยู่ว่า เมื่อราคาสูงขึ้น อุปสงค์จะน้อยลง และเมื่อราคาน้อยลง อุปสงค์จะสูงขึ้น ค่ะ อุปสงค์อ่ะให้เราอ่ะนึกภาพว่าเราเป็นผู้ซื้อนะคะ เนี่ยสมมุตินะว่าปากกา ห้าบาท กับปากกาสิบบาท เราอยากจะซื้อปากกาอะไร เราก็อยากซื้อปากกาห้าบาท เพราะว่ามันถูกกว่า แล้วสมมุตินะคะว่าปากกา สมมุติเรามีเงินอยู่สิบบาท เราต้องการไปซื้อปากกานะ ถ้าปากการาคาสิบบาท เราจะซื้อหนึ่งแท่ง แต่ถ้าปากการาคาห้าบาท เราจะซื้อสองแท่ง นึกออกไหมคะ ก็นั่นแหละ หรือจำอย่างนี้ได้ กฎของอุปสงค์นะคะ เราสามารถจำเป็น P สูง D ต่ำ P ต่ำ D สูงก็ได้นะคะ ค่ะ ความสัมพันธ์ของราคาและปริมาณเสนอซื้อเนี่ย จะมี จะเป็นไปในทิศทางตรงข้ามกันค่ะ เรามาดูกราฟกันนะคะ นี่นี่เรามาดูกราฟกันดีกว่า นี่นะ สังเกตนะ สมมุติว่าอันนี้ให้เป็นราคาส้ม สมมุติเป็นราคาส้มนะ แล้ว อันนี้ยกให้เป็นปริมาณส้มนะ สมมุตินะดูตามกราฟไปพร้อมกันนะคะ เช่น ถ้าราคาส้มแปดบาทเนี่ย ผู้ซื้ออ่ะจะอยากซื้อหนึ่งโล แต่ถ้าราคาส้มหกบาทเนี่ย ผู้ซื้อจะซื้อสองโล เมื่อราคาส้มสี่บาทเนี่ย ผู้ซื้อจะซื้อสามโล แล้วเมื่อราคาส้มสองบาทเนี่ย ลูกค้าจะซื้อสี่โลนะคะ สังเกตไหมคะว่า อันเนี้ย มันจะเป็นไปตามกฎของอุปสงค์เลย เมื่อราคาเพิ่มขึ้น ความต้องการซื้อจะน้อยลง เมื่อราคาน้อยลง ความต้องการซื้อจะเพิ่มมากขึ้น เราดูเลยจากกราฟนะคะ ดูราคาแปดบาท คนอยากซื้อแค่หนึ่งโล แต่ถ้าเกิดราคาสองบาทเนี่ย คนก็อยากซื้อสี่โลไปเลย นึกออกไหมคะ ค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่ออุปสงค์นะคะ ก็มีดังนี้ หนึ่ง ราคาสินค้าบริการ สอง นะคะ รายได้ผู้ซื้อ ถามว่ารายได้ผู้ซื้อเกี่ยวไหม เกี่ยวนะคะ เรื่องนี้เกี่ยวเลยว่า สมมตินะว่าเรามีเงินเท่านี้ เราจะซื้อของได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย รายได้จึงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันดับสามคือฤดูกาล ฤดูกาลเกี่ยวนะคะ เช่น ถ้าในฤดูร้อนเนี่ย อุปสงค์ของความต้องการซื้อแอร์ก็จะมาก นึกออกไหมคะ และในฤดูในฤดูหนาวเนี่ย อุปสงค์ความต้องการซื้อ อืม เสื้อกันหนาวก็จะมากขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของรสนิยมค่ะ เรื่องรสนิยม นี้เป็นเรื่อง เฉพาะบุคคลเลยนะคะ เช่น บางคนเนี่ย เขาแบบว่าชอบแบรนด์นี้ สมมติชอบ Apple อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เขาก็อยาก เขาก็จะซื้อ iPhone นึกออกไหมคะ เขาก็ชอบระบบปฏิบัติการ iOS ก็จะไม่ซื้อ Android อะไรอย่างงี้ นึกออกไหม อันนี้เป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลเลย ต่อมาเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสินค้าที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างนะคะ มันจะเป็นเรื่องของ สินค้าที่ใช้ประกอบกัน แล้วสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ เช่น ถ้า ราคา ของหมูเนี่ยเพิ่มขึ้นใช่ไหม ความอุปสงค์ของไก่ก็จะเพิ่มขึ้น ก็คือว่าคนก็แบบ ไปกินไก่แทนหมูได้อะไรแบบเนี้ย หรือว่า อะไรอะ ของที่ใช้ประกอบกันเหมือนกัน เช่น ไม้แบต กับ ลูกแบตอะไรอย่างนี้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของราคาอีกอันนึง อีกอันนึงก็จะกระทบด้วย ต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงการคาดคะเนสินค้าและบริการ ก็คือในอนาคตเนี่ย สมมตินะ เราคิดว่า เฮ้ย ของจะขาดตลาดนะ สมมติว่า เฮ้ย ในอนาคตเนี่ย ไอ้เนี่ย อะไรนะ สมมติว่าอาจจะเดาว่า ในอนาคตน้ำจะท่วมอะไรอย่างเงี้ย เราก็กักตุนสินค้าเก็บไว้ นึกออกไหม เราต้องแบบกักตุนตอนนี้เพราะเราคาดว่า เออ อีกหนึ่งเดือนเนี่ย แล้วเผื่อราคามันจะเพิ่มขึ้น ของขาดตลาด เกิดอุทกภัยอะไรแบบนี้ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการโฆษณา การโฆษณาเนี่ย ก็ส่งผลต่ออุปสงค์เหมือนกัน เช่น เราเนี่ยชอบดาราคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบเขาโฆษณาอย่างเงี้ย เราก็อยากที่จะใช้ตามอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาพูดถึงอุปทาน กันนะคะ อุปทานน่ะ คือปริมาณเสนอขายจะตรงข้ามกับ เรื่องของอุปสงค์นะคะ อันนี้ เราอะต้องสวมบทเป็น ผู้ขาย เป็นสวมบทเป็นผู้ขายนะคะ เรื่องของอุปสงค์เราต้อง ส่งผลเป็นผู้สวมบทบาทเป็นผู้ซื้อค่ะ กฎของอุปทานมีอยู่ว่า เมื่อราคาเพิ่มสูงขึ้น อุปทานก็จะสูงขึ้น เมื่อราคา ต่ำลง อุปทานก็จะต่ำลงค่ะ ลงก็จะเป็น P สูง S สูง P ต่ำ S ต่ำ ค่ะ อันนี้นะคะ เนี่ย อุปทานอะเราลองนึกดูนะ ถ้าเราเป็นผู้ขายใช่ไหม ระหว่างส้มราคาหนึ่ง ราคาโลละสิบบาทกับส้มราคาโลละ ห้าสิบ เราอยากจะขายอะไร เราก็อยากขายห้าสิบไง เพราะเราก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้น นึกออกไหม เราต้องแบบสวมบทบาทเป็นผู้ขายเงี้ย ยิ่งราคาสูงฉันก็ยิ่งอยากขายให้มากขึ้น อะไรแบบนี้ พอราคาลดจะขายทำไมเนี่ย ได้กำไรน้อยลงนะ หรืออาจจะขาดทุน ไม่อยากขายเลย อืม ต่อมานะคะ เราจะมาดูนะกราฟกัน ความสัมพันธ์ระหว่างราคาและปริมาณเสนอขายเนี่ย เป็นไปในทาง เดียวกันค่ะ อันนี้จะเป็นไปทางเดียวกัน เนี่ย ดูจากลูกศรก็ได้ เห็นไหม อันนี้สูงใช่ไหม อันนี้ก็สูง เมื่อ P สูง S สูง เมื่อราคาสูงขึ้น supply ก็จะสูงขึ้น ราคาต่ำลง supply ก็จะต่ำลง นี่เรามาดูกันดีกว่า นี่ยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างเคสกรณีเดียวกันกับอุปสงค์กันเลยดีกว่านะคะ นี่ อันนี้ P คือราคาส้ม อ่า ส้มอีกแล้ว ส้มบอกว่ารับบทเป็น อันนี้ก็เป็นปริมาณส้มนะคะ แล้ว <laughs> นี่ ยกตัวอย่างนะ เมื่อ ส้มราคา แปด บาท ปริมาณความต้องการขาย จะ สี่ กิโล นึกออกไหม เมื่อส้มราคา หก บาท ปริมาณความต้องการขายก็จะ สาม กิโล เมื่อส้มราคา สี่ บาท ปริมาณเสนอขายก็จะ สอง กิโล เมื่อส้มราคา สอง บาท ปริมาณความต้องการขายก็ หนึ่ง กิโล อะไรแบบเนี้ย ก็คือ จะ แปรผัน กันนะคะ ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่ออุปทานเนี่ย คือ หนึ่ง ราคาสินค้าและบริการ เรื่องราคาสินค้าและบริการเนี่ย จะมีผลต่อทั้งอุปสงค์และอุปทานเลยนะคะ อันนี้สำคัญต้องจำนะคะ ราคาคือ P price อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นราคาปัจจัยการผลิต เช่น ค่าแรง ต้นทุน สมมตินะ อ่า ค่าแรงเพิ่มขึ้นอ่ะ ยกตัวอย่าง ค่าแรง ขั้นต่ำเพิ่มขึ้น สมมติจาก สามร้อย อ่ะ เป็นวันละ สามร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมว่าต้นทุนของอ่ะมันก็ต้องเพิ่มขึ้น เพราะก็ต้องบวกเข้าไปอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะ ราคาปัจจัยการผลิตอ่ะ ก็จะส่งผลต่ออุปทาน ต่อมานะคะ จำนวนก็จะเป็นเรื่องของจำนวนผู้ผลิตและผู้หรือผู้ขาย ต่อมาเป็นเรื่องนโยบายรัฐ นโยบายรัฐก็เช่น การ ลดหย่อนภาษีอะไรแบบนี้ เรื่องของการเก็บภาษีมากน้อย ก็จะส่งผล ต่ออุปทาน ต่อมานะคะ ก็เป็นเรื่องของการคาดคะเนราคาสินค้าและบริการของผู้ผลิต เช่นแบบผู้ผลิตรู้สึกว่า เฮ้ย เดือนหน้า อีกสามเดือน โอ้โห เราจะขายได้เยอะ โอ้โห นึกออกไหมว่า อีกสามเดือนข้างหน้าเราจะขายได้เยอะ ดังนั้นเราก็แบบเร่งผลิตไง เพราะว่าเราคาดว่าเราจะได้กำไรที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็แบบว่าผลิตให้เยอะ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของ ผู้ซื้ออะไรแบบนี้ เป็นการประมาณการนะคะ ค่ะ ทบทวนกันอีกรอบนะคะ ดีมานเนี่ย อันนี้ อันนี้สรุปสรุปนะ สรุป ดีมานอ่ะ อันนี้เป็นเรื่อง เรื่องของอุปสงค์นะคะ มีกฎว่า P สูง D ต่ำ P ต่ำ D สูง อัน อันนี้ อันนี้ เน้นย้ำมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไปทางตรงข้ามกัน ความสัมพันธ์เป็นไปในทางตรงข้ามกัน ต่อมาเราพูดถึง supply หรืออุปทานนะ ก็จะมีทาง อันนี้จะแบบกลับกันนะคะ จะเป็น ทิศทางเดียวกันก็คือ P สูง S สูง P ต่ำ S ต่ำ เป็นไปในทางเดียวกัน แป๊บนึง ทางเดียวกัน อันเนี้ยคิดซะว่าเราอะเป็นผู้ซื้อนะในความคิดเราต้องคิดนี้ อันนี้ให้เราอะสมมุติบทบาทว่าเราเป็นผู้ขายนะคะ ราคาเยอะเราก็อยากขายได้เยอะอะไรแบบนี้ โอเค ต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของภาวะดุลยภาพ ภาวะดุลยภาพก็คือ equilibrium เนี่ย คือภาวะที่ผู้ซื้อและผู้ขายพอใจที่จะซื้อสินค้า ค่ะ ราคาดุลยภาพนะคะ ก็คือราคาที่ทำให้เกิดการซื้อขายในตลาด คือจุดเป็นจุดที่ปริมาณเสนอซื้อเนี่ย เท่ากับปริมาณเสนอขายค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างนี้กันดีกว่า นี่ อันนี้เป็นราคาเงาะนะคะ เป็น P อันนี้เป็นอุปสงค์นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของปริมาณซื้อเงาะ แล้วให้เป็น อันนี้เป็น D อันนี้เป็น S ปริมาณขายเงาะ เป็น supply นะคะ ค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาพอตกราฟกัน เออ มาพอตกราฟกันดีกว่า นี่นี่แป๊บนึงขอย่อนิดนึงนะคะ สมมุติอะเราให้เส้นสีชมพูอะเป็น เป็นอะไร เส้น demand เป็นเส้น demand นะคะ เรามาดูที่เส้น demand ก่อน เมื่อราคาเงาะเท่ากับสิบ ปริมาณซื้อเงาะเท่ากับยี่สิบอ่ะ ตรงจุดนี้ ต่อมานะคะ เมื่อราคาเงาะแปด ปริมาณ demand เท่ากับยี่สิบห้า อ่า จุดนี้ ต่อมาเมื่อ พี หก D สามสิบ อืม ตรงนี้ ต่อมานะคะ เมื่อ พี ห้า D สามห้า ต่อมาก็ พี สี่ D เท่ากับสี่สิบนะคะ เราก็ลากเส้นเลย ลากเส้น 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 ชึบ อ่า อันเนี้ยเขาเรียก อันนี้เราเป็นเส้น demand นะคะ จะเป็นเส้นที่ slope ลงมา ค่ะ ต่อมานะคะ เราให้เส้น sup เรามาทำเส้น supply เดี๋ยวเราให้เป็นสีอะไรที่แตกต่าง เป็นสีเขียวดีกว่า นี่เป็นสีเขียวนะ เราดูนะ พี สิบ ใช่ไหม อันนี้ S สี่สิบ อ่า พี สิบ S สี่สิบ อ่า ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะ อืม ต่อมาก็จะเป็น พี แปด S สามห้า ทึบชึบตรงจุดนี้ ต่อมาก็เป็น พี หก S สามสิบ อ่า ตรงนี้ ต่อมาก็เป็น พี หก เอ้ย ขออภัยค่ะ พี ห้า S ยี่สิบห้า ต่อมา พี สี่ S ยี่สิบ นะคะ เมื่อได้จุดเนี่ย เราก็ลากเลย ชึบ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 ตรงไหม อ่า อันนี้เราเรียกว่าโซ่ เอ้ย เราเรียกว่าเส้น เราเรียกว่าเส้น supply เป็นเส้น S นะคะ อันนี้เป็น เส้น demand สังเกตอะไรไหม สังเกตว่ามันจะมีจุดตัดกันค่ะ จุดตัดกันตรงนี้เราเรียกว่าจุดดุลยภาพ อันนี้นะคะ ตรงนี้ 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 เราเขียนไว้ให้เลย นี่ ตรงเนี้ย เรียกว่าจุด ดุลยภาพ ให้เป็น ก็เป็นจุด E อะไรเงี้ย นึกออกนะคะ เป็นจุดดุลยภาพ นี่ แล้วเราก็มาสังเกตนะคะว่า ตรง นี่ค่ะ เมื่อราคาหก ปริมาณซื้อและปริมาณขายเงาะเนี่ยเท่ากันเลย คือ สามสิบ นี่ โอ้ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องตรงนี้ ลาก อ่า นี่นะคะ เนี่ย เราดูนะคะ เมื่อ D อ่ะ ตรง นี้นะคะ เรากลับมาดูที่ตรงตัวอย่างนี้ ตรงโจทย์ เมื่อ D ยี่สิบ S สี่สิบ อันนี้ก็เป็น D ยี่สิบห้า S สามสิบห้า อันนี้เราเรียกว่าอุปทานส่วนเกิน ก็คือ S เนี่ยมากกว่า D อุปทานส่วนเกินอ่ะ จะทำให้สินค้าล้นตลาดนะคะ สินค้าล้นตลาด คือผู้ขายเนี่ยต้องการจะขายมากกว่าคนที่ต้องการที่จะซื้ออะค่ะ ต่อมามาดูนี่นะ ให้สังเกต อันนี้คือจุดที่ดุลยภาพ จุดดุลยภาพ อ่า เขียนก่อน นี่นะคะ ต่อมาเรามาดูนี่กันดีกว่า สังเกตนะ ว่าตรงเนี้ย เป็น D สามห้า แล้วก็ S ยี่สิบห้า กับตรงนี้ D สี่สิบ กับ S ยี่สิบ สังเกตนะคะว่า demand เนี่ย มันมากกว่า supply ก็คือปริมาณความต้องการซื้ออะมากกว่าปริมาณความต้องการขายอะเราเรียกว่าอุปสงค์ส่วนเกิน อุปสงค์ส่วนเกินอะทำให้เกิดอะไร อุปสงค์ส่วนเกินนะคะ มันจะทำให้เกิดสินค้าขาดตลาดค่ะ คือแบบของอะไม่พอแต่คือคนต้องการจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ อืม นี่นะคะก็ จุด อุปสงค์ส่วนเกินและอุปทานส่วนเกินต้องเท่ากับศูนย์นะคะ ณ จุดดุลยภาพสินค้าเนี่ยจะหมดพอดี ตรงนี้ก็จะเป็นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้เน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำเรื่องของอุปสงค์อุปทาน แล้วก็เรื่องของจุดดุลยภาวะดุลยภาพนะคะ เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการควบคุมราคา การควบคุมราคาคืออะไรคะ การควบคุมราคาเนี่ย คือการที่รัฐอะดำเนินการเข้าแทรกแซง ในตลาดที่มีการแข่งขันเสรี เพื่อควบคุมราคาสินค้า ค่ะ แบ่งการควบคุมราคาแบ่งออกเป็นสองวิธีก็คือการกำหนดราคาขั้นต่ำและการกำหนดราคาขั้นสูงค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการกำหนดราคาขั้นต่ำนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการประกันราคาการพยุงราคาค่ะ การกำหนดราคาขั้นต่ำคือการที่รัฐบาลอ่ะเข้ามากำหนดราคาขั้นต่ำให้สูงกว่าจุดดุลยภาพ เพื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตหรือเกษตรกร ให้ขายสินค้าได้ราคาสูงขึ้น เพราะราคาดุลยภาพต่ำเกินไปอ่ะจนทำให้ผู้ผลิตเดือดร้อน ค่ะ ก็เช่นเราอาจจะแบบว่าประกันราคากำหนดราคาขั้นต่ำให้สมมุตินะอันนี้เป็นเป็นข้อสมมุติเป็นข้อสมมุติเฉยๆเช่น ไม่ให้ราคายางเนี่ยน้อยกว่าห้าสิบบาทอะไรแบบนี้เรากำหนดราคาขั้นต่ำของยางไว้ที่ห้าสิบบาท นึกออกไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ เนี่ยประกันราคา เป็นการช่วยเหลือผู้ผลิตนะคะหรือเกษตรกรรม ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการกำหนดราคาขั้นสูง การกำหนดราคาขั้นสูงเนี่ยคือการที่รัฐบาลเข้ามากำหนดราคาขั้นสูงหรือที่เราเรียกกันว่าเพดานราคานะคะ ให้ต่ำกว่าราคาดุลยภาพผู้เพื่อช่วยเหลือผู้บริโภคให้ซื้อสินค้าได้ในราคาที่ถูกลง การกำหนดราคาเพดานเพ <laughs> ไม่ใช่การกำหนดเพดานราคาจะอาจจะทำให้เกิดอุปสงค์ส่วนเกิน หรือขาดแคลนสินค้าที่มีการควบคุมราคา ถ้าเกิดภาวะขาดแคลนหนักๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดตลาดมืดได้นะคะ รัฐบาลจะแก้ปัญหาโดยการใช้มาตรการเสริมด้วยวิธีการปันส่วน ขอยกตัวอย่างเรื่องการกำหนดราคาขั้นสูงนะคะ เช่น กำหนดให้ราคาของส่วนมากมันจะเกี่ยวกับเรื่องของที่เห็นตัวอย่างที่เห็นบ่อยๆนะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรนะ น้ำมันพืช น้ำตาลทรายอะไรพวกนี้ค่ะ เมื่อเราไปเราเคยไปเมื่อเราไปพวกซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมเออหรือแบบห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยเขาอาจจะชอบเขียนป้ายไว้ว่าแบบห้ามซื้อน้ำตาลทรายเกินสิบถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดละเป็นเรื่องของนโยบายการกำหนดราคาขั้นสูงนะคะ เช่นราคาน้ำตาลอยู่ที่ยี่สิบสี่บาทเนี่ย เออ นึกออกไหมคะแบบก็ราคาก็จะไม่เกินยี่สิบสี่บาท นึกออกไหม แล้วแบบยังไงอะก็เป็นช่วยเหลือผู้บริโภคอะที่แบบไม่ให้ซื้อราคาในของอะที่ราคามากกว่านั้น ซึ่งบางครั้งอ่ะ กาการที่กำหนดเรื่องของราคา ขั้นสูงมา มันก่อให้เกิดการขาดแคลนสินค้าได้ รัฐบาลอ่ะก็เลยต้องกำหนดมาตรการ เช่น ห้ามซื้อน้ำตาลทรายเกินสิบถุงอะไรแบบนี้ <laughs> ค่ะ สรุปกันอีกครั้งนะคะว่าการกำหนดราคา การกำหนดราคาขั้นต่ำอ่ะ อันนี้สรุปนะคะ จะช่วยเหลือผู้ผลิต ช่วยเหลือผู้ผลิต ส่วนการกำหนดราคาขั้นสูง จะช่วยเหลือผู้บริโภค ไม่ให้ซื้อในสินค้าในราคาที่มากเกินไป เช่นอาจจะกำหนดว่าน้ำ น้ำมันพืช ขวดละห้าสิบ เอ้ย ลิตรละห้าสิบ ในอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย น้ำตาลทรายโลละยี่สิบห้า จะขายมากกว่านี้ไม่ได้ นึกออกไหมคะ ค่ะ ก็ จบเรื่องของ กลไกราคาและการควบคุมราคาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ